การบริหารห้องสอบ
ห้องสอบถือได้ว่าเป็นสมรภูมิที่ใช้วัดมาตรฐานการทดสอบทางการศึกษาที่สำคัญมากที่สุดค่ะ โดยอยู่ภายใต้การบริหารกำกับดูแลอย่างเข้มข้นและเคร่งครัดของคณะกรรมการคุมสอบ เพื่อให้การจัดการทดสอบสามารถดำเนินไปได้ด้วยดี ด้วยความสงบเรียบร้อย โปร่งใสและยุติธรรม ตามเจตนารมณ์ของสทศ.นั่นเองค่ะ
การจัดห้องสอบ เมื่อศูนย์สอบกำหนดสนามสอบเป็นที่ชัดเจนแล้ว จากนั้นจะต้องระบุจำนวนห้องสอบและรายละเอียดข้อมูลที่จำเป็นของห้องสอบ แล้วทำการตรวจพิจารณารายละเอียดของข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน โดยมีหลักการคือ 1 ห้องสอบจะมีจำนวนผู้เข้าสอบได้เพียง 30 คนเท่านั้น แล้วจึงดำเนินการจัดส่งไฟล์ข้อมูลไปให้สทศ.ผ่านระบบจัดสอบแต่ละประเภท ผ่านเว็บไซต์ www.niets.or.th ภายในเวลาที่สทศ.กำหนด เมื่อสทศ.ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะดำเนินการจัดรายชื่อนักเรียนเข้าห้องสอบ และประกาศเลขที่นั่งสอบให้ทราบต่อไป ภายในวันและเวลาที่กำหนด การจัดสอบสำหรับผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ เมื่อสทศ.ประกาศเลขที่นั่งสอบของนักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่หากภายหลังทางโรงเรียนได้แจ้งเพิ่มรายชื่อนักเรียนเข้ามาในระบบ ซึ่งยังอยู่ภายในช่วงเวลาที่สทศ.กำหนดก็สามารถดำเนินการได้ โดยทั้งนี้สทศ.จะประกาศเลขที่นั่งสอบเพิ่มเติมให้ในภายหลัง แต่นักเรียนเหล่านี้จะไม่มีรายชื่อในสทศ. 2ในวันสอบกรรมการคุมสอบจะต้องเขียนชื่อผู้เข้าสอบ และให้ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ หรือสทศ. 3 และในวันสอบผู้เข้าสอบต้องใช้แบบทดสอบและกระดาษคำตอบสำรอง ทั้งนี้สนามสอบต้องแจ้งเลขที่นั่งสอบให้ผู้เข้าสอบทราบ และกรอกข้อมูลเลขที่นั่งสอบในกระดาษคำตอบพร้อมระบายให้ถูกต้อง การแจกกระดาษคำตอบ กระดาษคำตอบมีด้วยกัน2ประเภท 1. กระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบที่ได้ระบุข้อมูล ชื่อสกุล รหัส เลขประจำตัวประชาชน เลขที่นั่งสอบ รหัสชุดวิชาที่สอบ วันที่สอบ และสถานที่สอบไว้แล้ว 2. กระดาษคำตอบสำรอง ใช้ในกรณีกระดาษคำตอบไม่ตรงกับผู้เข้าสอบหรือชำรุด หรือมีผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ กระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ จะต้องหุ้มด้วยสทศ. 3 และบรรจุอยู่ในซองกระดาษคำตอบในห้องสอบสุดท้ายของสนามสอบเสมอ กรรมการคุมสอบแจกกระดาษคำตอบตามลำดับเลขที่นั่งสอบของผู้เข้าสอบจากน้อยไปหามาก หรือตั้งแต่ลำดับที่ 1 ไปจนถึงลำดับที่ 30 ต้องให้ตรงกับรายชื่อผู้เข้าสอบในสทศ2และเรียงตามผังที่นั่งสอบเป็นรูปตัวยูอย่างเคร่งครัด โดยกรรมการคุมสอบจะต้องประกาศให้ผู้เข้าสอบตรวจดูว่าเป็นของตนเองถูกต้องแล้ว จึงให้ลงชื่อและลงมือทำข้อสอบได้
จิตใจยึดมั่นในคุณธรรม
การแจกแบบทดสอบ
จริงใจโปร่งใสเป็น
กรรมการคุมสอบต้องแจกแบบทดสอบเมื่อถึงเวลาที่กำหนดก่อนเวลาสอบตามตารางสอบ โดยแจกตามลำดับเลขที่นั่งสอบของผู้เข้าสอบจากน้อยไปหามาก หรือจากลำดับที่ 1 ถึงลำดับที่ 30 ตามแผนผังที่นั่งสอบเป็นรูปตัวยูอย่างเคร่งครัด
ด้วยรอยยิ้มและความสุข
การเก็บกระดาษคำตอบ เมื่อหมดเวลาสอบ กรรมการคุมสอบจะต้องเก็บกระดาษคำตอบกลับคืนทุกแผ่น โดยเก็บตามลำดับเลขที่นั่งสอบ จากผู้เข้าสอบจากน้อยไปหามาก เช่นเดียวกับการแจกกระดาษคำตอบ คือ จากลำดับที่ 1 ไปถึงลำดับที่ 30 ตามผังที่นั่งสอบเป็นรูปตัวยู เมื่อสอบเสร็จให้สนามสอบเก็บรวบรวมให้ครบทุกฉบับ แล้วนำส่งกรรมการกลาง เพื่อสนามสอบนำส่งให้กับศูนย์สอบตามกำหนดนัดหมายหากมีผู้ขาดสอบ กรรมการคุมสอบต้องเก็บกระดาษคำตอบของผู้ขาดสอบ ส่งคืนสทศ.โดยจัดเรียงรวมอยู่กับกระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบเรียงตามลำดับเลขที่นั่งสอบ
คุณธรรม จริงใจ
การเก็บแบบทดสอบ เมื่อหมดเวลาสอบ กรรมการคุมสอบต้องเก็บแบบทดสอบกลับคืนทุกฉบับ โดยเก็บตามลำดับเลขที่นั่งสอบ จากผู้เข้าสอบลำดับที่ 1 ไปจนถึงลำดับที่ 30 ตามผังที่นั่งสอบเป็นรูปตัวยูแบบทดสอบถือว่าเป็นเอกสารลับทางราชการ และเป็นสมบัติของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน ห้ามนำไปเผยแพร่โดยเด็ดขาด เมื่อสอบเสร็จให้สนามสอบเก็บรวบรวมให้ครบทุกฉบับ แล้วส่งให้ศูนย์สอบตามกำหนดนัดหมาย เพื่อศูนย์สอบจะได้ทำลาย หลังจากประกาศผลสอบเรียบร้อยแล้ว ข้อสังเกตลักษณะของกระดาษคำตอบเพื่อให้มีความสะดวกในการแจกและการเก็บกระดาษคำตอบของแต่ละชุดวิชาที่สอบ ขนาดของกระดาษคำตอบจะมีขนาดใหญ่กว่าแบบทดสอบ เพื่อเป็นจุดสังเกตสำคัญ และป้องกันกระดาษคำตอบติดอยู่ในแบบทดสอบ
กรรมการคุมสอบจะต้องคอยกำกับควบคุมดูแลให้ผู้เข้าสอบทุกคน ปฏิบัติตามกฎระเบียบการเข้าห้องสอบอย่างเคร่งครัดค่ะ โดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพื่อสร้างมาตรฐานการทดสอบให้ใสสะอาด มีคุณภาพอันนำมาซึ่งประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือค่ะ ในตอนต่อไปค่ะจะเป็นเรื่องบทบาทหน้าที่ของตัวแทนศูนย์สอบค่ะ